สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอยู่กับทีมงานโคมัสุ พี ซี หกสิบอีกแล้ว เจ้าใหม่ <laughs> ขุดสาครับ ดวลกันกับร็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าแรงครับ ดวลกันเลยนะ แบบไม่ต้องมีอะไรมากมายครับฉบับครอบครัว ร็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าครับ ดวลกับ พี ซี หกสิบครับ พี ซี อ่าออคโคมัสุ พี ซี หกสิบ กินหมูครับ งานนี้ปากบ่อครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะ ทำไมเขาดวลกันได้ครับ รถขนาดไหนขุดสระขนาดไหนเรามาดูกัน โอ้งานไม่จำเป็นต้องใหญ่ครับ <laughs> เล็กๆก็ทำได้ ขอให้ใจมันรักครับ อ่ะไปตามไปครับปากบ่อจริงๆแหละ รถน่าจะเหลือห้าสิบบาท ตามมาตรฐานของโซนนี้ครับ วิ่งได้ทั้งวันครับ เดี๋ยวมาดูฝีมือคนขับ <laughs> เปิดประทุนครับ โอ้ยวิ่งได้เฉยเลยอ่ะ ไม่จมเว้ย ขุดสาครับ ฉบับครอบครัว อ่า control ชกมวยครับ โอ้เจอหินละ หมดสิทธิ์แล้วครับ <laughs> อันนี้ จะเอากี่เที่ยวเดี๋ยวเรามาถามครับ ทำไมเขาวิ่งคันเดียว โอ้ย เย็นถึงไข่ครับ น้ำออกถึงไข่เลยนะ <laughs> ร้อน อันนี้ว่างเว้นจากการผสมปูนครับมาตักดินขายซะเลย โคมัสุ พี ซี หกสิบครับ อืมหากินได้เหมือนกันครับดวลกันกับร็อกกี้ร้อยเก้าสิบห้าแรงครับ ชนิดฟันต่อฟัน <laughs> โอ้ขุดสระได้สวยด้วยนี่ ฝีมือเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราพามาดูครับฝีมือยังไง ขนาดรถเล็กด้วยนี่ โอ้ ขุดได้ฝีมือไว้พี่น้อง เนี่ยผู้มีประสบการณ์ครับ ขุดไปทำไปครับ สาเหตุที่ไม่เอารถมาเยอะเพราะว่า รถเล็ก <laughs> ต้องดวลกันครับ ไม่ธรรมดา ว่าแค่นี้แหละ เต็มแล้ว ไม่จมครับดินแบบนี้ ขุดสระได้สุดยอด ไม่ธรรมดา ช่วงรถออกไปแล้วเขาก็แต่ง แต่ง slope น่าจะเอาลึกกว่านี้ครับอันนี้ หรือว่าขุดไม่เข้า เป็นดินหินเลยครับ อย่าให้จมได้เลยพี่ จมจบเกม ร้อนครับเดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ด้านบนดีกว่า โคตรร้อนเลย ตรงนี้ไม่ร้อนแล้วครับ เย็นฉ่ำ ใส่ กั้นกั้น คูสะหรือว่าคันสะ อันนี้เลี้ยงปลาได้สบายๆครับ ไม่ต้องเอาลึกครับลึกประมาณ ยังไม่ถึงสองเมตรดีนะ slope slope ใช้ฟัน สี่ฟันครับ ไม่ต้องสวยก็รวยได้ครับ ขอให้มีแรงขอให้มีพลังครับ พลังในการขับเคลื่อนพลังในการขุด หรือว่าพลังในการทำงานครับไม่ร้อนไม่บ่น <laughs> เป็น control ชกมวยครับ control ยาว ไม่ต้องมีแอร์ครับ เปิดประทุนทั้งสองประทุนครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง ระบายความร้อนด้วย ลมครับ ลมธรรมชาติ พูดถึงร้อนไหม <laughs> ไม่ต้องถามครับ ร้อนมาก อันนี้อยู่ติดกับเครื่องด้วยโอ้สุดยอดครับแต่คนขับค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะทรหดอดทนครับ ไม่ได้นับตักครับว่ากี่ตัก แต่หกล้อไม่เป็นไรครับมีแอร์ครับ <laughs> ทนได้ที่ทนไม่ได้ก็คือ เจ้าแมคโครครับ ร้อนมาก เนี่ยใส่ประมาณนี้ครับ นี่นี่ก็แต่ง slope ครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ